จากเสื้อผ้าที่เราแบบว่าไม่เคยใส่ได้ เรากล้าที่จะหยิบมันขึ้นมาใส่ นางสาวภัทราพรศรีสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นแนนค่ะ วันนี้มาตรวจหน้าอกครบ 1 เดือนค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ <laughs> ต้องเรียกว่าไข่ดาวก็ได้ค่ะ แล้วก็อกไก่นะคะ ออกข้างใส่เสื้อผ้าก็จริงๆคัพ A ก็คือไม่เต็มอะ <laughs> แต่ที่ดูใหญ่ๆก็เพราะว่าเราต้องเน้นฟองน้ำ <laughs> เยอะๆค่ะ รู้สึกว่านมแบบว่าเล็กมากเลยค่ะ ก็ที่เลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ก็เพราะว่า1เป็นโรงพยาบาลค่ะ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยในการผ่าตัดให้เรานะคะ จะมีหลายๆคนถามเยอะมากเลยนะคะว่าทำหน้าอกเจ็บเหมือนรถ10ล้อทับไหม จริงๆเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือน10ล้อทับเลย จะรู้สึกว่าไม่ได้เจ็บอะไรเลย แล้วก็พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บขนาดรถ10ล้อทับเลยค่ะ เราทนได้เราก็จะสวยค่ะ แผลเนียนมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเส้นตรง ก็ความยาวประมาณนี้เองค่ะ ก็ไม่มีนูนไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแซวเยอะค่ะว่าแบบสามารถเอาโทรศัพท์ไปวางได้แล้วนะ อันนี้เด็กอนุบาลหรือเปล่า นมเล็กมากเลย ก็คือเปลี่ยนไปมาก รู้สึกแบบเซ็กซี่ขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย แบบใช่คนเดิมหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากๆในเรื่องของการใส่เสื้อผ้า เราสามารถหยิบเสื้อผ้าที่เราไม่ต้องคิดเลยว่าแบบตัวนี้ฉันจะใส่ได้ไหม ตัวนี้ฉันแบบว่านมไม่ถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราสามารถหยิบขึ้นมาใส่ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็กล้าที่จะแบบว่าถ่ายรูปอย่างมั่นใจด้วยค่ะ 350 ซีซีค่ะ เป็น mentor ค่ะ ผิวเรียบ ให้คำแนะนำเราในหลายๆเรื่องดีมาก แล้วก็คุยสนุกด้วยใจดีด้วยค่ะ <laughs> การบริการก็คือมีการจัดระบบระเบียบดีมากเลยค่ะ ในการให้บริการลูกค้าแต่ละคน ใส่ใจในทุกรายละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นก่อนที่จะเข้ามาพบคุณหมอ หรือว่าหลังจากผ่าตัดไปแล้วค่ะ ก็คือบริการดีมากเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครๆนะคะ ที่สนใจอยากจะทำหน้าอกนะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ที่เลือกทำหน้าอกที่นี่ค่ะ อยากหน้าอกสวยเชิญที่เลอลักษณ์เลยค่ะ